ยกที่ผ่านมานั้นเริ่มจะเห็นนะครับออกอาวุธแลกกันสนุกนี่แหละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะเป็นสายย่อจังหวะบวกหมัดกันนี่ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับแล้วก็ไม่มีใครยอมใครด้วยมวยคู่นี้ครับ
ยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับทางด้านซุปเปอร์บอลครับเปลี่ยนเกมมาขยับเดินเปิดเกมเข้าหาบ้างครับดูครับเบียดเข้าไปแข้งขวาแข้งซ้ายครับขวาเติมเข้าไปอีกทีครับเสียบขวายัดเข้าไปดูวงในเสียบขวาโอ้โหจังหวะนี้ครับ พยายามจะขึ้นคอครับซุปเปอร์บอลตีได้ไหมครับจังหวะนี้ครับหมุนออกมาเด้งเข่าขวาได้มาหนึ่งทีครับก่อนจาก
ว่ายกนี้ถือว่าแก้เกมได้ดีครับซุปเปอร์บอลครับเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่ว่าดูครับเดินเบียดใน ประกบติดใกล้ๆครับไม่ต้องใช้ความยาวดูครับแต่ว่ากว่าจะถึงในครับลูกจุกจิกของเพชรพระกาฬครับ ลูกแข้งลูก แย่หมัดครับอ้าวแต่ว่าจังหวะนี้ขวางเพชรพระกาฬพยายามจะสับศอก
ดูว่าจังหวะขวางได้นะครับเพชรพระกาฬเวลาขวางได้นี่จะแทงเจ็บนะครับ ก็มาดูว่าซุปเปอร์บอลนั้นก็พยายามจะเบียดถึงตัวตลอดปล้ำในโอ้โห
โอ้โห
ซ้ายเม็ดนี้นะครับ
อ้าว
เนื้อเน้นๆนะครับเลยเอาหมุนเสียทรงไปเหมือนกันเอาสองดอกแล้วนะครับซุปเปอร์บอลนี่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับเบียดเข้าไปออกแข้งโอ้โหออกอาวุธกันเร็วจริงๆนะครับคู่นี้
โอ้โห ซ้าย
นี่ครับมาดูครับแข้งซ้ายของเพชรพระกาฬจะหยุดการเดินของซุปเปอร์บอลได้หรือไม่ครับดูครับวงในเด้งเข่าขวาครับพยายามจะนี่ครับจังหวะนี้ครับเสียเหลี่ยมเสียหลักเล็กน้อยครับกับการเบรกเกมแล้วก็เดินต่อครับทางด้านซุปเปอร์บอลขยับ ทีเบรกไว้ก่อนครับเพชรพระกาฬ ขยับเสียบซ้ายครับโอ้จังหวะนี้เด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับเอาแล้วครับ
โอ้โห เด้งตีโอ้โอ้ยโอ้ย แม่
เริ่มตีได้บ้างครับทางด้านซุปเปอร์บอล
โอ้โหเหลี่ยมจับไม่ดีเลยครับทางด้านของเพชรพระกาฬครับทำให้เสียทรงไปเลยครับเมื่อกี้เอาลุยต่อครับทางด้านของซุปเปอร์บอลแข้งขวาแข้งซ้ายดูครับ เพชรพระกาฬถีบดักเอาไว้แข้งซ้ายของเพชรพระกาฬนี่เตะได้เหแต่ว่ายังหยุดการเดินของซุปเปอร์บอลไม่ได้ครับเลยเอาจับในอีกแล้วครับ
ดูว่าเพชรพระกาฬนี่ทำได้ดีนะครับแต่พอเวลาโดนบ้างนี่โอ้โหออกอาการหันลีหันขวางทำท่าจะหมดจะยุบแล้วหรือเปล่าเบียดเข้าไป
เอาเข้าไป
เอาอย่าตัวแข็งให้เห็นนะครับซุปเปอร์บอลนี่เวลาฉายก็ฉายเป็นชุดครับ
นี่ครับขยับเดินต่อครับทางด้านซุปเปอร์บอลครับสายยาวๆเพชรประการตั้งรับจังหวะ2ครับติดบังครับขวายัดเข้าไปอีกทีครับแหมเสียบแล้วตั้งกำแพงคากดหัวลงมาครับทางด้านซุปเปอร์บอล
โอ้โหดูครับแก้เกมมายกนี้นี่เพชรพระกาฬนี่ปวดหัวแล้วครับเพราะว่าซุปเปอร์บอลเดินไม่หยุดครับเตะก็แล้วต่อยก็แล้วครับนี่ครับขวางแทงก็แล้วแต่ว่าซุปเปอร์บอลยังหยุดไม่ได้ครับดูครับเดินเข้าไปเล็กใหญ่ไม่สนแล้วครับขย่มอย่างเดียว
โอ้โหแต่ละดอกนี่เนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับถือว่าเป็นงานหนักแล้วนะครับเพชรพระกาฬรูปร่างยาวก็จริงแต่ความแข็งแรงตอนนี้เป็นรองเห็นได้ชัดดูนะครับดูจังหวะการปล้ำการฟัดมัดตีโอ้โห
โอ้โห
ซุปเปอร์บอลฉายนี่ฉายเป็นชุดครับ
นี่ครับช่วงต้นเกมนี่ทางด้านเพชรประการขวางได้แต่ว่าตอนนี้ครับซุปเปอร์บอลพยายามจะเดินเอาคืนบ้างครับอุ้ยขวาจังหวะนี้ครับเสียหลักเล็กน้อยครับหันหลังเด้งเข่าซ้ายครับอัดเข้าไป้คามุมครับทางด้านซุปเปอร์บอล
โอ้โห โอ โอ้โหอาวุธไม่เท่าไหร่แต่เสียเหลี่ยมเสียทรงนี่แหละครับเสียหายเลยครับหมดยกที่3พักครู่เดียวระเบิดแล้วครับบังลีแม่100,000ครับ
มาดูครับว่ายาจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับ พยายามจะเดินบ้างครับทางด้านเพชรพระกาฬครับยกที่แล้วนี่ถอยแล้วทางด้านซุปเปอร์บอลได้ใจครับเขาว่ามาแบบนั้นครับ
ยกนี้ครับพยายามจะเดินขวางหน้าดันแทงแต่ว่าซุปเปอร์บอลครับไม่ยอมครับดูครับ ล็อกไว้ได้ดีแล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับซุปเปอร์บอลครับขณะที่เพชรพระกาฬเองก็พยายามจะขวางครับ ขวางได้แต่ว่าไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็เดินดันเข้าไปจังหวะตีไม่มีครับดันอย่างเดียวแล้วอ้าวมีหมัดก็ได้ลุ้นแล้วครับบางทีโอ้ยหน้าไง
เอาละครับหมัดนี่ต้องงัดหมัดมาช่วยด้วยนะครับโอ้โหหมัดยาวๆนี่ทิ้งตรงๆเหมือนกันมาดูออกนะนี่แหละครับลูกขวาง
โอ้
เริ่ม
เอาละ
โอ้
จะขวางได้ตี
ครับโอ
โอ้
้
ได้เอาละครับ
แม่จังหวะนี้บรรยากาศบนล็อกนี่เจียวเลยครับช็อตโดนกระจับของทางด้านซุปเปอร์บอลครับแต่ว่ากรรมการไม่ว่าอะไรครับปล่อยเกมดำเนินต่อครับแล้วก็เดินบ้างครับหมัดขวาอุ้ยต่อยหัวแทบหลุดครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โห แม่ถ้าโดนไปดีอย่างที่บอกครับหัวไม่ได้อยู่บนบ่าแน่แต่ว่าดูครับจังหวะนี้วงในตีกันไปครับติดเชือกตีไม่ถนัดกรรมการดึงออกมา กลางเวทีลุยกันต่อ2 นาที
หยุดไม่ได้ช็อตไม่ได้เลยนะครับซุปเปอร์บอลนี่แหละครับมาอีกแล้วเริ่มจะแรงขึ้นมาเพชรพระกาฬมีหมัดขวาทิ่มตรงๆแล้วก็เดินยาชีพ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
100,000 บาทโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกโอ้ยแต่ว่าซุปเปอร์บอลก็ดูยังแข็งแรงครับตอนนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับนี่นะครับโดนอีกแล้วเอาละครับแบบนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยครับมวยคู่นี้อะไรที่ว่าแน่ๆนี่เริ่มจะมาดูกันในยกนี้เนี่ย
โอ้โหศอก
จะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่าครับ
นี่ครับยกนี้นี่ถือว่าทำได้ดีครับทางด้านเพชรพระกาฬทั้งหมัดทั้งศอกครับแล้วก็ดูครับหมัดขวาลำตัวอัดเข้าไป หมัดหน้ากระแทกนำทางครับ ซุปเปอร์บอลตั้งรับแบบไหนครับถอยเยอะเกินไปหรือเปล่าครับยกนี้ครับเริ่มได้ใจเหมือนกันทางด้านเพชรพระกาฬ
โอ้โหนี่แหละครับรายการมวยของ PETCHYINDEE ครับวันนี้มวยมันวันศุกร์ครับ แม่ชกยังไงครับคนละยกคนละแบบคนละอารมณ์คนละสถานการณ์ครับแม่ตรงนี้เอ้าดูต่างคนต่างทำได้ดีคนหนึ่งล็อกคนหนึ่งขวางแต่ว่าต่างคนต่างตีแต่ว่าดูครับแม่ซุปเปอร์บอลเด้งตีดันเข้าเชือกดูครับตีปอแปะปอแปะเหมือนกันแต่ว่าส่งซุปเปอร์บอลครับมาดูได้เปรียบเหลื่อมครับบังลี
โอ้โหดูว่าในช่วงต้นยกนะครับเร่งขึ้นมานี่น่ากลัวเลยครับเพชรพระกาฬแต่พอโดนปล้ำในก็ทำท่าจะนิ่งทำท่าจะเฉยแต่เวลายังเหลือยังมีฮึดนะครับมีหมัดขวานี่ทิ่มเข้าไปตรงๆซุปเปอร์บอลเบียดเข้าไปพอล็อกได้นี่เอาขวางไม่ได้แล้วนะครับมาถึงตอนนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่ 4 ครับ
ยังเดินครับ เพชรพระกาฬจิ้มหมัดขวาต่อยท้องโอ้จิ้มซ้ายแล้วต่อยท้องได้ดีโอ้ยับซ้ายแม่ดูเอาโดนไปปลายหมัดหน้าหงายหงายเงิบเอาแต่ว่ายังอยู่ได้ยังไม่เมาครับเดินเสียบเอาคืนล็อกไว้ก่อนอยู่ห่างๆแล้วโดนหมัดมันน่าหวาดเสียวโอ้โห
สถานการณ์ที่พร้อมจะพลิกผันตลอดนะครับคู่นี้เอาแฟนมวยนี่ตะโกนเร่งเร้านะครับให้เดินต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าเบียดเข้าไปดูครับซุปเปอร์บอลก็ดูว่าจะยุบจะหมดเหมือนกันนะครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อ
สุดจริงๆครับ สุดยอดครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้าย
ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับแต่ว่ายกนี้นี่ทางด้านซุปเปอร์บอลเดินเหมือนเดิมครับดูครับบังลีแต่ว่าเพชรประการนี่พยายามจะเสริมหมัดเข้ามาครับหมัดกับเข่าครับ
ดูครับ ตรงนี้ยังไม่มีใครหยุดครับต่างคนยังออกอาวุธยัง เข้าทำกันอยู่แข้งขวาของซุปเปอร์บอลครับเตะราคายังไงครับเพชรพระกาฬพยายามจะขวางและแทงคืนมาดูครับไม่ยอมเสียเปรียบกันแล้วครับในจังหวะสุดท้ายต่างคนต่างไม่ยอมกันมาบอกเอ้าทางนั้นมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีจะได้รู้กันไปเลย
มีศอกสลับด้วยนะครับเพชรพระกาฬเอาซุปเปอร์บอลก็ยังคงเดินเพชรประการก็มีหมัดขวาทิ่มตรงๆแล้ววงในตียกนี้นี่ใครชัดเจนก็น่าจะได้รับการชูมือแล้วครับแต่มาดูจังหวะการล็อกของซุปเปอร์บอลนี่โอ้ดูว่าทำได้ดีครับ
โอ้โห ไอ เสียบ ตี
นี่ครับยังคงเดินต่อครับทางด้านซุปเปอร์บอลครับแข้งซ้ายครับเตะ ทางด้านเพชรประการกระเด็นไปครับดูครับเกี่ยวได้ครับพยายามจะหมัดขวาวู้ยนางกระจายครับจังหวะนี้เอาแล้วครับ
โอ้ เอาถอยเลยครับ
จังหวะนี้ครับ มีอาการกันทางด้านซุปเปอร์บอล
เอายังไงกอดไหมกอดไว้ก่อนแล้วกอดอยู่ไม่อยู่โอ้กอดแล้วแทงเจ็บแทงแหลมด้วยมีโอ้ยมีศอกมาเก้าเอาเป็นประการโอ้โหต้องหลบเหมือนชนลงหลบเหมือนชนลงเลยโอ้โห
จะเร่งได้หรือเปล่านะครับเพชรประการเวลาทำนี่ทำได้อาวุธนี่แรงแม่นด้วยครับ
โอ้หนุกจริงๆครับแม่พลิกไปพลิกมาครับยา
นี่ครับต่างคนต่างเจียนอยู่เจียนไปครับอยู่ที่หัวใจครับวินาทีนี้ครับใครแข็งใจมากกว่ากันครับดูครับหมัดขวา
โอ้ย โอ้โห
ต่อยลำตัวเอาแล้วครับโดนลำตัวแล้วก็ทำท่าไม่ดีครับแต่ว่าฟื้นขึ้นมาครับเดินเสียบเดินแทงครับซุปเปอร์บอล
ต่อยเข้าไปเอา
โอ้โห พลิกไปพลิกมาตลอดนะครับมวยคู่นี้ซุปเปอร์บอลนี่เวลาทำก็จะฉายเป็นชุดเหมือนกันเพชรประการนี่ก็ยังสู้ยิบตานะครับมีหมัดนำไปก่อนเอาเบียดเข้าไปตี ดูอีก1 นาทีสุดท้ายนะครับอะไรก็ยังพลิกได้เลยครับมวยคู่นี้
เอาละครับเวลายังมีครับใครทำได้ดีตรงนี้มีโอกาสได้ชูมือครับเอาลุยต่อครับเพชรประการลุยเข้าไปหมัดขวา ไปดูครับแม่ดูทางด้านซุปเปอร์บอลครับเตะแล้วคาพับโชว์กรรมการล็อกคอไว้อีกครับแม่
เนี่ยเหมือนจะมั่นใจในผลงานครับทางด้านซุปเปอร์บอลครับถอยออกไปคุมเกมตั้งรับแล้วครับแล้วก็ถีบเบรกไว้ครับ โอ้โหต้องชื่นชมครับทั้งคู่ครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะครับชกกันแบบนี้นี่ได้ใจแฟนมวยทั้งสองคนแหละครับ
เรียกว่ายังมีฮึดตลอดนะครับเดินทิ่มหมัดเข้าไปแต่ว่าตอนนี้นี่ในปลายยกสุดท้ายนะครับดูว่าเรี่ยวแรงนั้นก็จะลดน้อยลงไปซุปเปอร์บอลนี่ คุมเกมแล้วนะครับดูว่าจะมั่นใจออกซ้ายทีขวาทีแล้วก็มีแข้งคอยสลับมีลูกถีบนี่ทำลายจังหวะเอาไว้เพชรพระการเอาพยายามจะจ้องจะเบียดเหมือนกันหวังทิ้งหมัด สุดท้ายนะครับแต่ว่ามันทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับโดนซุปเปอร์บอลนี่ล็อกเอาไว้คุมเกมเอาไว้เอาโค้งสุดท้ายเวลา จะทันหรือไม่ทันนะครับโอ้ซุปเปอร์บอลโชว์เลยนะครับในช่วงปลายยก ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการปรวัตรแขกสุนทรนะครับก็เดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับใบคะแนนที่2ใบคะแนนสุดท้ายแล้วก็หันไปชูมือให้ซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยหรือพักยก77นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่าง